มาจับหัวนมอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยเสียวเลยสิแบบนี้
ไหนจับไงอ่ะ
จับได้
นี่ครับ
เสียวอยู่นะเธอ
จะกระเดียมเลย
แล้วก็บางทีก็มามับเขาให้เลย
มัดตรงไหน
น้องชายผมเนี่ยแล้วก็มับเข้าไปเลยก็อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย
แล้วสาวแข็งไหม
มีตื่นบ้างครับตื่นบ้าง
ฉันขอดูหน่อยสิว่าที่เพื่อนมันรูปเนี่ยทำไมมันถึงอยากรูปกันน่ะ
ครับอย่างนี้
เลิศแป๊บนึงเดี๋ยวขอสัมผัสก่อนนะจ๊ะ ดีอยู่นะเป็นลูกบอลอยู่นะเธอลดนะ
เขาเป็นคนรัสเซีย
รัสเซียด้วย
รัสเซีย
เอาเซ่เดี๋ยวมึงเจอไนจีเรีย
ทักมาเขา ขอดูหน่อยอะไรเงี้ยครับขนาดเท่าไหร่
รัสเซียมีสงครามไง
อาวุธออกอาวุธ
ผมมีแต่มีดสั้นให้เขาอ่ะ
เออ
ไว้กระตะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยกระเตาะ
เอ้ยเสียว
พี่แอนดูสิวันนี้น้องมาใหม่อีกแล้ว
จากที่ไหนเอ่ยเนี่ย
มาจากสารสาสน์พิทยาครับผม สวัสดีครับชื่อนายปุญญพัฒน์พัฒนาปิยวัฒน์ครับชื่อเล่น AJ อายุ16ครับผม
โอเค16นี่ยังโดนคุกอยู่ปะเธอโดนเข้าไปอ่ะ
15หยกหยก16หย่อนหย่อน
ใช่
แล้วเราเรียนอยู่ม.4หรือม .5 ม .5 น้องอายุ16เองเรียนสายอะไร
ม.5 ครับอยู่ในม.5 เรียนสายวิทย์คณิตครับ
ถนัดเลยวิทย์คณิต
ไม่ถนัดแต่ต่อยอดไปได้หลายทางใช่ครับ
แล้วจะทางไหนอ่ะ
ก็ตอนแรกก็คิดไว้ว่าอาจจะเป็น
เอาตอนนี้ตอนแรกไม่เอาเอาตอนนี้
ตอนนี้ ไม่รู้จะไปไหนเลยครับ
คิดไม่ออกเหรอ
ใช่ครับคิดไม่ออก
จบที่นิเทศ
ถ้าไปมหาวิทยาลัยก็อาจจะไปนิเทศครับใช่คิดเผื่อไว้
ทำไมไปนิเทศอ่ะ
เพราะว่าผมก็ชื่นชอบในการแสดงโชว์ความสามารถอะไรเงี้ยครับชอบ
ชอบเป็นการโชว์
ใช่ใช่ชอบโชว์
โอเค มีวิชาที่แบบชอบไหม
วิชาที่ชอบชอบวิทย์ครับใช่
ชอบวิทย์ด้วย
แต่อาจจะไม่เก่งมากแต่ชื่นชอบ
ทำไมถึงชอบอ่ะ
ก็ผมชอบในสัตว์อะไรเงี้ยครับก็พืชธรรมชาติอะไรเงี้ยผมก็ชอบในด้านนั้น
ชอบธรรมชาติใช่ป่ะ
ใช่ครับชอบ
หันขวาธรรมชาติ ลงชาติลงโทษนะอันเนี้ย
ครับ
จ้า
แล้วที่ไม่ชอบล่ะแบบว่าไม่เอาวิชานี้ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ต้องเป็นเคมีกับฟิสิกส์เนี่ยแหละครับ
เออบอกว่าเรียนวิทย์คณิต
ใช่ครับก็มาเพราะว่ามันไปได้หลายทางแต่ก็พยายามเรียนครับ
ลองไหมศูนย์ไหม
รอไม่เคยมีครับมีแต่
แต่สูตรเนาะ
ศูนย์มีครับมีใช่
มีศูนย์เลยอ๋อไม่มีรอมีศูนย์เลย
เยอะไหม ติดเยอะไหมอ่ะ
ไม่เยอะไม่ค่อยเยอะครับไม่ค่อยเยอะ
แล้วมีมหาลัยที่แบบว่าอยากจะเข้าบ้างไหม
ก็เป็นมกรุงเทพนะครับคิดว่าอยากเข้า
อ๋อมอกรุงเทพ
อ๋อได้เข้าอยู่เลยมกรุงเทพอ่ะ
ถ้ามอกรุงเทพก็เป็นพวกนิเทศภาพยนตร์ปะใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
เขาเรียนเบื้องหลังนั้นนะ
ผมก็อาจจะไป เกี่ยวกับการแสดงด้วยแล้วก็เบื้องหลังด้วยครับ
ด้วยก็อยากจะเป็นอยากศึกษาทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ครับศึกษาควบคู่ไปอาจจะเป็นความรู้ได้ครับ
เออมีคงมีแฟนกับเขาไหมเนี่ย
ไม่มีครับตอนนี้ว่างยังว่าง
จะยังว่างเหรอ
แล้วถ้ามีต้องมีผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
แล้วแบบทรงนี้ได้ไหม
ก็ต้องดูก่อนครับ
ดูอะไรอ่ะ
ดูใจ
เนี่ยเปิดดูเลยเนี่ย
แล้วไหนบอกว่าชู้ผู้หญิงแล้วก็บอกทำไมต้องมาดูใจแบบนี้ ได้หมดเหรอ
มันก็เปิดได้แบบบางทีก็อาจต้องลอง
สมรสเท่าเทียมเข้าแล้วเธออย่าคิดอะไรมากผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานก็ได้
อาจจะ happy ก็ได้
เออรอไปก่อนเดี๋ยวได้รู้ว่าชอบกินแบบไหน
ไม่เหงาเหรอ
ก็เหงาครับเหงาเหงา
ไม่มีคนคุยบ้าง
ก็มีคุยบ้างคุยบ้างครับ
ก็มีคนคุยแล้วอ่ะดิ
ก็อาจจะมีใช่
อาจจะ
ก็มีก็ได้มี
ตอบกำกวมไหมตอบกำกวม
เออ
มีคนคุย
เขาคนที่คุยด้วยเขาฟังอยู่แต่เขาแบบ
เขาฟังอยู่แล้วเธอบอกว่าเธอ
อ่า
เออ
ไม่มีคนคุยเขางงนะ
มีครับมีคนคุย
แล้วฉันคืออะไรใช่ไหมแมน
โอเค ฮะ
คนนั้นก็ถามเลยแล้วฉันคือใครฉันคืออะไร
เออ มันก็ได้นะเซฟมีคนคุยคุยคนเดียวแต่นางไม่ได้พูดชื่อนี่เธอก็คือคนเดียวเธอก็คือคนเดียวเธอก็คือคนเดียว
ทุกคนคือคนเดียว
ใช่
มีคนคนนั้นคนเดียวครับคนเดียว
เพิ่มไปถึงแค่สองสามคนดี คนคุยก็คือคุยกับใครก็ได้ไงถูกไหมล่ะ
ผม คิดว่าคนคุยคนเดียวดีกว่าเพราะ ให้ใจกับเขามากดีกว่า
อื
คุยเดียวอ่ะคนเดียว
ม
แต่ว่าถ้าเธอไม่เปิดใจไม่เจ็บเลย
รักเดียวใจเดียว
ใช่ครับรักเดียวเนี่ย
ถ้าเธอเจ็บเธอก็จุกอยู่นะ
ก็เจ็บแค่คนเดียวดีกว่าครับ
อ่
ดีกว่าไปเจ็บดีก
อ่
า
ว่าไปเจ็บหลายคนนะครับ
า เออตอนนี้พี่แอนมีคนคุยกี่คน
โอเค กูไม่มีเลยว่ะมึง
หรอ
เออ
เห็นส่งมาทุกวันไม่เคยซ้ำเลยนะ
ไม่ใช่อันนั้นกูไปเสนอราคาให้เขา
วางบินวางบิน
วางเบ
วางบิน
อ่า
ทำไมเสนอราคาเบื่อแล้วรำคาญไปเข้าเรื่องเสียวกันดีกว่านี่เธอไปเล่าเรื่องเสียวให้ฟังหน่อยสิ
ในห้องก่อนก็จะแบบว่ามี
Okay.
โรงเรียนน่ะเหรอ
ใช่ในห้องเรียนก็มาจับหัวนมอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยเสียวเลยสิแบบนี้
อืม ไหนจับไงอ่ะอันนี้คือหนูอันนี้คือเพื่อน
จับได้เออ
แล้วก็ นี่
เสียวอยู่นะเธอ
จะกระเดียมเลย
เออฉันก็ไม่เชื่อสิเธอบอกว่าชอบมารูปฉันขอดูหน่อยสิว่าที่เพื่อนมันรูปเนี่ยทำไมมันถึงอยากรูปกันน่ะ
แล้วก็ โอ้
มาก็ต้องโชว์หน่อย
มันก็ถ้าถกเดี๋ยวก็
เปิดให้เขาดูค่ะแฟนคลับเขารออยู่
โอ้โห ครับอย่างเงี้ย
เลิศแป๊บนึงเดี๋ยวขอสัมผัสก่อนนะจ๊ะ ดีอยู่นะเป็นลูกบอลอยู่นะเธอลดนะเอาลงได้แล้วเอาลงได้แล้วแค่นี้แหละ
โอเคครับ
ถ้าเราไม่ถ่ายเขาดูเรามาถ่ายรายการเราไม่ถ่ายเขาดูจะพิมพ์มาด่าไปเซฟเลยเสียเวลาดู
อ่า อ๋อได้ครับ
ใช่ไม่เสียเวลาแล้วชนะเธอเปิดให้ดูแล้วแล้วเพื่อนชอบมาลูบมาคลำเธอหรอ
บางทีก็มามับเขาให้เลย
มัดตรงไหน
มับตรงน้องชายผมเลยแล้วก็มับเข้าไปเลยบางทีก็
นี่คือเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย
เพื่อนผู้ชายครับเพื่อนผู้ชายมาแกล้งมา
เลิศชายกับชายคือยอดชายไงมึง
เออเข้าใจแล้วความแบบมันเสรีเนาะพี่แอน
อืม
ใช่มันเสรีแล้วตอนนี้
เนาะเออ
จับล็อกผมแล้วเขาก็แบบเข้าด้านหลังเลย
ซอย
ครับ
ตึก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 เลย
เลิศ
ใช่ใช่ตึกๆเลย
ตึกตึกเลยบอกมันว่าถ้าอยากซอยให้เอาทักไอจีมาหาพี่
อ่
Okay.
เออถ้า
ได้ซอยแน่
า
ใครอยากคลำใครอยากจับทักหา
นี่ทักได้เลยโอเคครับได้
ใช่ ทักมาเลย welcome เวอร์เวลาเล่นกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันเนี่ยรู้สึกแบบวิววิวไหม
ก็มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
อยู่ด้วย
ก็รู้สึกแบบว่าชายกับชายก็คือแบบวิววิวเหมือนกันรู้สึกแบบนั้นบ้างใช่ไหม
อ่าใช่ครับบ้างบ้าง
โอเคนะต้องตามต่อแล้ว
โอ้ย
แล้วมีเรื่องอย่างอื่นอีกไหม
เป็นเรื่องวันสงกรานต์เนี่ยครับเพื่อน
เล่นที่ไหนอ่ะ
นั่นแถวคลองเตยนะครับคลองเตย
โลดแล้วมันเป็นยังไงกระเทยตั้งด่านเธอเหรอ
ใช่ครับเขาตั้งด่านผมแล้วผมก็ไปกับเพื่อนตอนแรกก็ถ้าด่านแรกอะเจอแบบว่าเป็นกลุ่มผู้หญิงผู้หญิงอะไรดี
อ๋อ lady lady โอเค
เขาก็บอกผมว่าน้องๆลงมานี่ก่อนลงมานี่ก่อนแล้วเขาก็ดึงแขนผมไปเลย
เออ เออ
ทำเหมือนแบบผมเป็นเสาแล้วเขาก็ลูด
เออ เออรูดยังไงรูดนี่นี่นี่รูดนี่สาวแล้วเธอรูดให้พี่เซฟนี้รูดเร็วแล้ว
ก็อย่างนี้เลย
เออ
อย่างนี้เลย
ขนลุกเลย
<laughs> แล้วเสาแข็งไหม
มีตื่นบ้างครับตื่นบ้าง
เออ
เออ
ตื่น ผมก็ไม่รู้จะทำไงเขาก็ลูดระบบซ้ายขวาสับขาไปหมดเลย
แล้วจบไหม
ไม่จบครับดึงผมเข้าห้องไปเลย
เขาห้องอยู่แล้ววะ
แต่เพื่อนผมห้ามไว้ว่าเพื่อนเป็นฮีโร่เลย
ฮีโร่เลยโอเค
โอเคเพื่อนฮีโร่แล้วหนึ่ง
หนีเลยขับหนีเลย
อืม
ก็ไปเจออีกซุ้มหนึ่งตรงแถว70ไร่เนี่ยครับ
อ่า
แก๊งใหญ่มากพวก LGBT
แก๊งพี่สาว
แกงพี่สาวตั้งด่าน
ใช่แก๊งพี่สาวใช่ครับ ก็มีคนหนึ่งเห็นผมแล้วเขาบอกว่ามึงคนหลังงานดีมาก
อ่า
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะนี่ชมตัวเองปะเนี่ย
แล้วเขา ไม่เขาพูดจริงๆเขาพูดจริง
เขาพูดจริงๆเขาพูดจริง
เออโอเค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 
ๆเงยหน้าผมขึ้น
ๆเออ
จับเนี่ยปุ๊บอ่า
ใช่ครับเปิดขึ้นแล้วเขาบอกอุ้ยหน้าหวานมาก
เอ้ย
เออ
ชิมหน่อยเด้
ยิ้มหน่อยเด้สละหวาน
อีกคนหนึ่งก็ไปเต้นหน้ารถเลยกั้นไม่ให้ผมกับเพื่อนไป
เออเต้นอีกแล้ววะ
เออเออ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็วิ่งมาอีกก็มาลูบขาเพื่อนข้างหน้าผม
อ่า
สักพักก็เริ่มลามมาเรื่อยๆแล้วมาลามมาถึงขาผมปึ๊บ
เปิดอ่ะอืม
แล้วก็เกือบจะโดนช้างน้อยผมแล้ว
ช้างน้อยอยู่ตรงไหนหรอ
ตรงนี้ครับ
ดูสิเอออ่า
Okay.
ทำไมเราโดนรูปอ่ะมีเลขขึ้นได้ไหมเขาหรือเขาหาเลขกันหรือเปล่า
รูปบ่อยมาก
เขาน่าจะหาเลขไปตีต่อ
วะ เพราะว่าช่วงสงกรานต์อาจจะใกล้ใกล้ใกล้วันหวยออกไง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเวลาอีกวันวันที่16ก็คือหวย
ใช่ใช่
เออหวยออกอาจจะ
ออก
อ
รูปหาเลขอย่า
ใช่
่า
ไปคิดมากเออหาเลข
อ๋อใช่
ใช่เขาหาเลข
แล้วมีอีกคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามาแล้วเขาก็มีนม
เออ
มีนมเขามีนม
ใช่
แล้วเราจับเขาไปไหมล่ะ
อุ้ยเขาจับมือผมแล้วไปจับมือเขาแต่ผม
เออเออเออปกติ
เออ
มาดึงมาก่อน
เออ
อืม
ก็เกือบแล้วเขาแบบมาใส่นมข้างหน้าผมเลย
เออ
ใส่ไงใส่ยังไง
เอ
เออ
Okay.
อ
เหตุการณ์สมมติดีกว่าเดี๋ยว
เออ
อ่า
พี่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์
ได้
เออ
แล้วน้องก็สอนพี่อันนี้มาใส่นมใส่อ่ะ
ได้
อย่าเข้าข้างหลังพี่เซฟเขานะ
ได้ครับ
อ่ะพี่แอนหันมาดิพี่แอนหันมาดิพี่แอนก็หันมา
นี่ไง
เธอเรียกเฮ้ยคนหลังไงนะ
เฮ้ยคนหลังงานดีมาก
อ่ะพี่แอนพูดอ่ะ
เออหลังนี้มากเลยอ่ะ
เขา
อืมแล้วไงต่อ
เขาก็ใส่แล้วเขาก็วิ่งมาใส่นมครับ
เออจับได้สัมผัสได้นะ
อ่ะพี่แอน เอออ่ะรูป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 เออ
รูป เออนี่ก็ชมกันสุดฤทธิ์รูปแบบนี้เหรอ
เออ
ใช่เขารู้แบบอย่างเงี้ยรูปขึ้นมา
โอ้ยแต่ว่าคุยกลัวจะไปโดนช้างน้อยเธอขอเลิกตัวนี้แล้วกันเนาะ
เออ แล้วเรารูปเพื่อนต่อได้ป่ะเพื่อนคนหน้า
ไม่ครับผมไม่รู้เพื่อนเพื่อนก็ชายเหมือนกันเพื่อนชายเหมือนกัน
เออ
ก็รูปได้แบบส่งต่อความรู้สึกกันไง
เออส่งต่อความรู้สึกสิ
อ๋อ
แล้วจบยังไง
ก็จบที่แบบเกือบโดนลากเกือบโดนลากไปผมอ่ะ
ที่ห้อง อ๋อเกือบโดนลากใส่ชุดอะไรไปเนี่ย
ก็ตอนนั้นใส่กับเสื้อคลุมเป็นลายดอกแล้วก็เสื้อข้างในเป็นเสื้อขาวแล้วก็ใส่กางเกงยีน
อ่า ครับ
อืม
พอมันเปียกก็จะเหมือนจะเห็นข้างในครับว่าเสื้อขาว
อ๋อมันก็แนบไปกับผิวไง
ใช่ในกับผิว
อ่า
ยั่วเหมือนกันแหละเราอ่ะ
อืมนี่โดนล้วงโดน
โดนล้วงโดนจกเวอร์มาก
เออ
ใช่ผมมันโดนกระทำมาก
ชอบไหมล่ะ
อืม
มันก็เสียวๆดีครับ
จริงเหรอ ดูเสียวใช่ไหมล่ะ
มีบ้างมีบ้างครับ
คงจะพิพากษาตัวเองใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
พิพากษาตัวเองวะ
ไม่ว่าเลย
รอด
บางอย่างเขาก็อยากตอบพี่นะครับพูดได้ไม่เต็มปาก
ใช่มันพูดว่าไม่ต้องปากมันออกอากาศไปได้ไงถ้าไม่อยากตอบแล้วว่าเออแล้วพี่พากษาตัวเองหรือเปล่าถ้าอยากตอบก็คือแค่นี้คือจบ
อืม
อ่าอ่านะครับผม
เลย แล้วพี่พากษาตัวเองด้วยปะ
ครับ
<laughs> เลิศ
มีไหม
มีพวกแชทอะไรเงี้ยครับแชทแต่เขาเป็นพวกคนต่างประเทศทักชอบทักมาหาเขาเป็นคนรัสเซีย
รัสเซียด้วย
รัสเซีย
เอ
รัสเซียทักมาเขา
อเซ่เดี๋ยวมึงเจอไนจีเรีย
ทักมาถามว่าขอดูหน่อยอะไรเงี้ยครับขนาดเท่าไหร่ อะไรยังไงเป็นยังไงผมก็บล็อกเขาเลย
อืม ไม่เขาอาจจะถามเรื่องนี้เปล่าเพราะว่ารัสเซียมีสงครามไง
อ๋อใช่
ถามหาอาวุธเหรอ
ถามว่า
ผมมีแต่มีดสั้นให้เขาอ่ะ
เออ
เออ
อ่านมากปะ
แต่ก็
สั้นแค่ไหนอ่ะ
อาจจะใหญ่หน่อย
โอเค
พอดีมือเงี้ยครับ
จริงเหรออยากเห็นเลยอ่ะ
ครับ
อยากจับเลยอ่ะอย่างนี้เหรอ
อยากจับเลยอ่ะ
เนี่ยก็มีอีกเป็นคนไทยเหมือนกันก็เป็นเขาทักมาแบบเหมือนแบบเริ่มขอดูบ้างเริ่มไปนัดเจอที่นู่นบ้างที่นี่บ้างแต่ผมก็ไม่ได้ไปกับเขาแบบแค่คุยกันผ่าน DM เฉยๆไม่ให้ดูไม่ให้ดูครับผมเก็บไว้
เราให้ดูไหม อ๋อ ไม่เคยเจออะไรประหลาดประหลาดบ้างไหมนอกจากการแชทแล้วเนี่ย
นี่แต่พี่เซฟนี่แหละประหลาด
ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับไม่ค่อยมีใช่ครับ
ประสบการณ์ยังน้อยว่ะพี่แอน
ก็ยังเด็กเลย
อยากเพิ่มประสบการณ์ชีวิตไหม
เป็นยังไงอะครับ
DM หาพี่แอน
กูไม่อยากทำบาปแล้วมึงอย่ามา DM หากูเลย
ไม่มีใครบาปเป็นการสารภาพบาป
เลิศ
มีผลงานอะไรกับวงการบันเทิงบ้างไหม
มีผลงานก็นางนาคครับของช่องสาม
อ๋อหนูเล่นไปแล้วเหรอ
อืม
ผมเล่นไปแล้วครับเล่นเป็นสามเณรครับตัว
เอาเล่นเยอะไหม
เยอะครับเป็นตัวเมนก็เดี๋ยวจะ
เออ
โอ้ยพี่กูได้สัมภาษณ์ดาราช่องสามแล้วว่ะ
เออ
โกนหัวเลยครับ
กวนจริงใช่ไหมไม่ได้เอฟเฟกต์ใช่ไหม
อ๋อก็แสดงว่าถ่ายทำไปนานแล้วว่ะสิ
ใช่ครับทำมานานแล้วครับเดี๋ยวจะ on air ใน16นี้ครับใช่ครับ
ดังแน่เลยอ่ะอ่ะฝากเรื่องอะไรครับ
ก็นางนาคพระโขนงนะครับของช่องสามวันที่16ครับผม
เดือนไหนอะ
เดือนนี้ครับเดือนนี้เลย
แล้วกรกฎาเนี่ยนะอ๋อโอเค
ใช่ครับผม
ก็คือที่6ที่ผ่านมานี่เอง
แล้วมีรูปไหม
มีครับมี
เนี่ยรูปที่น้องเล่นละครนะคะเดี๋ยวขึ้นไปให้นี่จ้ะ
ครับผม
อยากรู้ประสบการณ์ตอนถ่ายทำ
ก็อาจจะมีเก่งๆบ้างเพราะว่าอันนั้นแบบอาจจะเป็นงานแรกของผมใช่ที่แบบมีบทพูดแล้วก็มีแบบการแบบไปถ่ายทำกับคนในกองแล้วก็นักแสดงตัวหลัก
อืม
ตื่นเต้นไหม
ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับเป็นประสบการณ์สนุกดีครับสนุก
แล้วตอนเราไปถ่ายหนังผีเนี่ยแบบเขาก็มีการ set up ให้เป็นแบบ เป็นผีไปเลยถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่
หลอนไหมกลัวบ้างไหม
ก็น่ากลัวน่าหลอนครับหลอน
แบบถ่ายเสร็จกลับมาบ้านแล้วมันจะมีหลอนตามบ้างไหม
ก็แบบอาบน้ำก็ไม่กล้าหลับตาเวลาสระผมอะครับ
อืม
จริงเหรอ
มันแบบพุ่งเข้ามาในหัวใช่
โอ้คิดว่ากลัวแบบหลอนแล้วมีคนมานวด
ก็มัน
แต่พูดไปพูดมาแล้วถึงย่านาคอ่ะอันนี้พี่เซฟเขาไปไหว้บ่อยเนาะที่วัดอ่อนนุชอ่ะพี่เซฟไหว้แล้วมีคนเอากระดาษมาให้อ่ะ
เออกระดาษเขียนหวยให้
แล้วพี่ยังไม่ได้ซื้อหวยแล้วแต่พี่ส่งไปให้น้องสาวซื้อน้องสาวไม่ได้ซื้อพอออกอะออกตามตัวเลขนั้นเลย
นะครับ
ใช่
พี่ไปตอนกลางคืนด้วยนะไปแบบปิดแล้วไม่มีคนเลยมีแต่คนแบบโทษนะคนจรอ่ะเขามานอนนอนอยู่แบบตรงศาลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไปตอนคืนหัวค่ำ ไม่มีคน อ่า มึงแล้วคนที่เอาดอกเอามาให้เราเป็นลูกใครเนาะ
ไม่รู้ใครคือเขาเป็นเหมือนกับคนจรนะพี่แอนเขาก็ขอตังค์พี่หนูขอตังค์หน่อยอะไรเงี้ยหนูให้โชคเขียน
เออ อ่า เออ ขอตังค์เสร็จแล้วก็ให้กระดาษใส่มือ
อืม
เนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่พี่เซฟไว้พี่นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วเลขที่ออกอ่ะเป๊ะ
เมื่อก่อนผมไปเล่นของนางนาคผมก็ไปไหว้แม่นาคเขามาก่อน
อ๋ออ๋อต้องไหว้ก่อนใช่
ใช่ไปไหว้เขามาก่อนเพราะว่าตอนนั้น cast แล้วก็ติดได้เพราะว่าไปขอเขามา
แล้วได้กลับไปหาไปไหว้อีกไหม
อันนี้ยังไม่ได้ไปไหว้
ต้องกลับไปนะ
แล้วเดี๋ยวนี้ละครออกก่อนละคร on air เธอต้องกลับไปไหว้ย่าก่อนนะเพราะละคร on air แล้วนะต้องกลับไปนะลูก
ได้ได้ครับผม
ต้องกลับไปนะไปขอเขาแล้วต้องแบบไปไหว้เอาของไปถวายเขาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ฝากผลงานไปแล้วเนาะ
เออ ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวให้ฝากช่องทางติดตาม
อินสตาแกรมก็ 123_.ajkup ครับ
โอเค
DM ไปเยอะ
ดีเอไปเยอะเอาให้แตกเลยงวดนี้
โอ้ได้
ๆก็งั้นก็อย่าลืมไปติดตามน้อง AJ เยอะๆนะ
ใช่
กับสัมมเน AJ นะครับในเรื่องแม่นาค
สวัสดีเจจากเรื่องย่านาคใช่ไหม
แม่นาค
ใช่ยัง
ใช่ฝากด้วยวันที่16กรกฎาคมนี้
อ่ะพี่แอนเรื่องของรายการของเราก็คือเดี๋ยวพี่ได้กับพี่แอนจะพูดคำว่าวัยกระเตาะ
ครับ
น้องก็พูดคำว่าอู้เสี่ยวในแบบของน้องนะ
ในแบบสไตล์ของหนูนะโอเค
อ่า
อ่ะให้พี่แอนนับบ้างรอบนี้
3 2 1ไว้กันต่อ
เอกะตอโอ้ยเสียว
โอเค
อ่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามน้อง AJ นะครับผมเซฟครับแล้วก็
ครับผม
น่าจ้า
สุดท้ายนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
แล้วกดกระดิ่งกริ๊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 ง
กริ๊งกริ๊ งให้กับรายการวัยกระเตาะด้วยนะครับผมแต่วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนเนาะ
ใช่
ใช่
สวัสดีจ้า
ดีครับบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้รายการวัยกระเตาะอุ้ยเสียวด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ไว้กระตะ
เสียว